อ่าโอเคนะครับ เดี๋ยวสำหรับในคาบนี้ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาเฉลยแบบฝึกหัดที่ สามจุดสี่ ก่อนเนาะระหว่างรอเพื่อนนะครับ เพื่อนอาจจะยังมาไม่ครบเนาะโอเค เรามาดูแบบฝึกหัดที่ สามจุดสี่ นะครับเขาบอกว่าให้เราพิจารณาความสัมพันธ์ต่อไปนี้เนาะว่ามันเป็นฟังก์ชันหรือไม่เป็นฟังก์ชันนะครับ ลักษณะของความสัมพันธ์อย่างที่ครูบอกครับ ที่เราเคยเรียนมามันจะมีทั้งหมด สาม รูปแบบใช่ไหมครับ ก็คือแบบเซตที่เป็นแบบแจกแจงสมาชิก เซตที่เป็นแบบเงื่อนไขนะครับ แบบแจกแจงสมาชิกก็อย่างตัวอย่างที่แบบฝึกหัดข้อหนึ่งถึงสามถูกไหมครับ แบบเงื่อนไขนะครับ เซตแบบเงื่อนไขก็จะเป็นแบบ ข้อสี่ถึงข้อหกนะครับ แล้วก็แบบสุดท้ายคือ แบบที่เป็นในลักษณะของกราฟนะครับ ก็คือในข้อเจ็ดถึงข้อสิบนั่นเองนะครับนั้น ในการเช็คว่าความสัมพันธ์นะครับ ที่เขากำหนดให้ มันจะเป็นฟังก์ชันหรือไม่เป็นฟังก์ชันนะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำมันจะแตกต่างกันไปเนาะตามแบบฟอร์มที่เขาให้มานะครับ อย่างเช่นข้อหนึ่งถึงข้อสามเนี่ยการพิจารณาว่า ความสัมพันธ์ที่อยู่ในรูปของการแจกแจงสมาชิกเนี่ยจะเป็นหรือไม่เป็นฟังก์ชัน สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือให้เราดูที่ตัวหน้าถูกต้องไหมครับ ตัวหน้าอย่างเช่นข้อนี้ก็มีใครบ้างหนึ่ง สอง สาม ห้า ให้เราไปดูคู่อันดับตัวหน้าว่ามันมีสมาชิกที่ซ้ำกันหรือเปล่านะครับ ถ้าซ้ำกันนะครับ ก็จะตอบว่า มันต้องไปพิจารณาก่อนเนาะว่ามันมันซ้ำกัน ถ้าซ้ำกันเนี่ยมีโอกาสที่จะไม่เป็นฟังก์ชันนะครับ นั้นเราต้องไปดูอย่างเช่นถ้าข้อแรกตัวเนี้ยหนึ่ง สาม หนึ่ง สอง สาม ห้า ตัวเนี้ยไม่ซ้ำกันเลย ถ้าไม่ซ้ำแสดงว่าความสัมพันธ์ข้อนี้เราสามารถตอบได้เลยนะครับ ว่าความสัมพันธ์ของเรานะครับเป็นฟังก์ชันนั่นเองครับ อ่าแสดงว่าข้อหนึ่งเราสามารถตอบได้เลยนะว่าเป็นฟังก์ชันนะครับ อ่านะครับ อันนี้ในในส่วนของข้อแรกนะครับ นะครับ เป็นฟังก์ชันนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคู่อันดับตัวหน้าของแต่ละคู่อันดับไม่ซ้ำกันเลยนะครับ นั้นไม่ซ้ำก็เป็นฟังก์ชันนะครับ อ่ะข้อสองเป็นฟังก์ชันไหมเอ่ย ข้อสองเป็นฟังก์ชันไหม
ไม่เป็นค่ะ
อ่าไม่เป็นนะครับ ตัวไหนที่เราบอกว่ามันไม่เป็น
สี่ดีกับสี่อีค่ะ
อ่าคู่อันดับ สี่ ดี กับ สี่ อี ถูกต้องไหมครับ ตรงนี้ที่ไม่เป็นเพราะว่าตัวหน้ามันซ้ำกันอยู่สองคู่อันดับนะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ คือเลขสี่ตรงนี้มันซ้ำกันเห็นไหมครับหนึ่ง สอง สาม ตรงนั้นอ่ะไม่เกี่ยวอยู่แล้ว แต่พอมันมาซ้ำกันสิ่งที่เราต้องพิจารณาต่อไปก็คือ ถ้าตัวหน้าซ้ำแล้วตัวหลังไม่ซ้ำเนี่ย นะครับ ข้อนี้ก็เลยไม่เป็นฟังก์ชันนะครับ ไม่เป็นฟังก์ชันนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าตัวหน้าซ้ำตัวหลังไม่ซ้ำนะครับ จะไม่เป็นฟังก์ชัน แต่ถ้าสมมติว่าถ้าครูเปลี่ยนตัว ตัวตัว D ตัวนี้เป็นตัว E แบบนี้ ความสัมพันธ์นี้จะเป็นฟังก์ชันอยู่นะครับ เพราะว่าตัวหน้าซ้ำและตัวหลังซ้ำนะครับ มันยังเพิ่งเป็นฟังก์ชัน แต่ว่าข้อนี้หน้าซ้ำแต่หลังไม่ซ้ำมันเลยไม่เป็นนะครับอ่าโอเค ข้อสามเป็นฟังก์ชันไหมครับ ข้อสามเป็นไหมพิจารณาตัวหน้าเนาะหนึ่งสองสามสี่แสดงว่าไม่ซ้ำนะครับก็เป็นฟังก์ชัน อ่าอันนี้คือลักษณะของอ่าความสัมพันธ์ที่อยู่ในรูปของเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอ่าแจกแบบแจกแจงสมาชิกเนาะดังนั้นการพิจารณาว่าเป็นหรือไม่เป็นฟังก์ชันดูแค่ตัวหน้าอย่างเดียวนะครับดูว่าตัวหน้าซ้ำหรือไม่ซ้ำ ถ้าไม่ซ้ำเป็นฟังก์ชันนะครับถ้าซ้ำไปดูตัวหลังก่อนนะครับถ้าตัวหลังไม่ซ้ำตรงนี้ก็ไม่เป็นฟังก์ชันนะครับแต่ถ้าตัวหลังซ้ำนะครับก็เป็นฟังก์ชันนั่นเองนะครับ อ่ะถ้าอยู่ในรูปของเซตนะครับเซตที่เขียนอยู่ในรูปของเงื่อนไขนะครับวิธีการพิจารณาอยู่มีทั้งหมดอยู่สามแบบใช่ไหมครับอ่าจะไม่เป็นฟังก์ชันเมื่อไหร่บ้าง
ไม่มี Y
อ่าหนึ่งคือไม่มี y เนาะ สองอะไรครับ
Y ยกกำลัง
Y กำลังคู่
อ่า y กำลังคู่นะครับแล้วก็สาม
Y ติดคุกค่ะ
อ่า y ติดคุกหรือว่า y อยู่ใน square root เนาะเออโทษทีอยู่ในค่าสมบูรณ์นะครับ นะครับก็คือแบบนี้เนาะ y อยู่ในค่าสมบูรณ์ อันนี้ y กำลังคู่ก็อย่างเช่น y กำลังสอง y กำลังสี่นะครับ y กำลังหก อ่าไปเรื่อยๆนะครับลักษณะของมันแบบนี้นะครับนั้นการที่เราจะดูนะครับให้เราดูที่เงื่อนไขนะครับอย่างเช่นเงื่อนไขตรงนี้ก็คือตัวสีเขียว ตรงนี้ถ้าเงื่อนไข นอกเหนือจากสามตัวที่ครูเอ่ยมานะครับคือจะเป็นฟังก์ชันทั้งหมดอย่างเช่นข้อแรกนะครับข้อแรกก็คือเงื่อนไขก็คือ y เท่ากับสามแสดงว่าข้อนี้มี y อยู่ใช่ไหมครับดังนั้นข้อหนึ่งเนี่ยผ่าน นะครับ y กำลังคู่ไหมเอ่ย y กำลัง y เท่ากับสาม
ไม่ค่ะ
ก็อ่าไม่เนาะไม่มีค่าสมบูรณ์ดังนั้นข้อนี้เป็นฟังก์ชันถูกไหมครับ ข้อห้าเป็นฟังก์ชันไหมครับ
ไม่ค่ะ
อ่าไม่เป็นฟังก์ชันเนาะ ไม่เป็นฟังก์ชันเพราะอะไรเอ่ย เงื่อนไขข้อไหนหนึ่งสองสาม อ่าเพราะว่าเพราะเหตุผลข้อหนึ่งนะครับเพราะว่า
ข้อหนึ่ง
x ลบ i x เท่ากับลบสองตัวเนี้ยไม่มี y อยู่ในสมการดังนั้นข้อนี้เลยไม่เป็นฟังก์ชันนะครับ อ่าสุดท้าย y เท่ากับ square root x เป็นฟังก์ชันไหมเอ่ย
เป็นค่ะ
อ่าเป็นฟังก์ชันเนาะเพราะว่าไม่เข้าไม่เข้าเงื่อนไขสามข้อที่เราเอ่ยมาเลยนะครับอันนี้ก็เป็นฟังก์ชันนะ ครับโอเคนะครับอันนี้คือ ครับอ่ะโอเคเรามาดูเนื้อหาตรงนี้อีกนิดนึงนะครับ สำหรับกราฟ เราทำยังไงนะเรามีใครพอบอกคุณได้บ้างว่าการตรวจสอบว่ามันเป็นหรือไม่เป็นฟังก์ชันเราจะต้องทำยังไงบ้าง
ลองขีดเส้นตัด
จุดตัด
อ่า
แกน
อ่าขีดเส้นในแนวแนวดิ่งหรือแนวนอนเลย
แนวดิ่ง
อ่าขีดเส้นในแนวดิ่งนะครับ แล้วดูว่าถ้ามันตัดเกินหนึ่งจุดนะครับ ก็คือจะไม่เป็นฟังก์ชัน แต่ถ้าตัดแค่เพียงจุดเดียวก็จะเป็นฟังก์ชันนะครับอ่าอย่างเช่น ข้อเจ็ดตรงนี้เป็นหรือไม่เป็นฟังก์ชันลูก
ไม่เป็นค่ะ
ไม่เป็น
ไม่ค่ะ
อ่าไม่เป็นฟังก์ชันเนาะตรงไหนที่มีปัญหาครับ
ตรงแนวดิ่ง
อ่าตรงแนวดิ่งก็คือตรงที่ครูวงตรงนี้เนาะตรงนี้จะมีปัญหานะครับสามจุดนี้เมื่อเราลากเส้นลงแบบนี้เห็นไหมครับมันจะทับมันจะทับกับกราฟพอดีเลยนะครับมันจะทับกับกราฟพอดีนะครับดังนั้นมันเลยไม่เป็นฟังก์ชันนะครับเห็นไหมตรงนี้นะถ้าเราลากลงประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับมันจะมีจุดที่มันซ้อนทับกันอยู่อย่างเช่นตรงนี้นะครับเนี่ยที่ครูไฮไลท์ตรงนี้จุดตรงนี้มันจะซ้อนทับกับกราฟทั้งหมดดังนั้นมันเลยไม่เป็นฟังก์ชันนะครับนะครับอ่ะข้อแปดเป็นฟังก์ชันไหมครับ
เป็นค่ะ
อ่าลองลากเส้นดูเห็นไหมไม่ว่าเราเราจะลากที่จุดไหนนะครับจุดตัดกับกราฟก็คือจุดสีน้ำเงินตรงนี้นะครับเนี่ยนะครับดูดิตรงนี้นะครับเนี่ยนะครับจุดตรงนี้นะครับจุดพวกนี้นะครับก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะนะครับเนี่ยมีมันจะตัดแค่กราฟเพียงจุดเดียวเท่านั้นนะครับนั้นข้อนี้เลยเป็นฟังก์ชันเนาะนะครับนะครับอ่าโอเคข้อเก้าเป็นฟังก์ชันไหมครับเป็นหรือไม่เป็นฟังก์ชันเลยข้อเก้า
ไม่เป็น
ไม่ค่ะ
อ่าไม่เป็นเนาะไม่เป็นฟังก์ชันนะครับเพราะว่าเมื่อเราลากเส้นลงแบบนี้เห็นไหมมันจะมีจุดที่ตัดกราฟสองจุดนะครับดังนั้นเลยไม่เป็นฟังก์ชันหรือว่าเราจะลากเส้นฝั่งด้านซ้ายตรงนี้ก็ได้นะครับเห็นไหมครับมันก็จะมีสองจุดนะครับทำให้ไม่เป็นฟังก์ชันข้อสิบแล้วครับ
ไม่ค่ะ
อ่าไม่เป็นเหมือนเดิมนะครับครับไม่เป็นฟังก์ชันนะครับเหตุผลก็คือลากเส้นลงมาเห็นไหมครับมันก็จะมีสองจุดอยู่ดีนะครับที่ตัดกราฟในหนึ่งเส้นตรงจะมีจุดตัดสองจุดนะครับดังนั้นอันนี้ก็คือไม่เป็นฟังก์ชันอาจจะมีสามจุดนะบางกราฟอาจจะมีสามจุดก็ได้แล้วแต่นะครับแล้วแต่กราฟนั้นคืออันนี้คือลักษณะเบื้องต้นของกราฟนะครับอันนี้ค่อนข้างง่ายเนาะเป็นหรือไม่เป็นฟังก์ชันเราดูแค่นี้นะครับดูแค่นี้ครับโอเคนะครับดังนั้นในการบ้านก็ประมาณนี้นะโอเคเดี๋ยวขอหยุดกับรอบการบ้านก่อนเนาะ